ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนานานักตกปลาที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับผมก็เจอกันอีกหนึ่งทริปกับน้าศาล เบ็ดซิ่งนะวันนี้จะพามาตกปลาช่อนที่เพชรบูรณ์นะครับผมกลับบ้านนะเพชรบูรณ์บ้านเกิดนะ อ่าเพื่อนๆนานาที่ถามกันบ่อยนะน้าศาลเป็นคนที่ไหนนะเป็นคนเพชรบูรณ์นะครับแต่ทำงานอยู่ที่กำแพงเพชรนะเพราะส่วนใหญ่ตกปลาอยู่ที่กำแพงเพชรวันนี้ก็มาหมายประจำนะครับผมก็เป็นหมายซ้อมมือของเด็กๆนะก็น้องเด็กนะครับผม
Okay.
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้พาเพื่อนมาด้วยน้องเหนือนะ น้องเหนือลูกใคร
ลูกแกนะครับ
น้องแก่นครับฝากอะไรถึงพ่อไหม
ฝากครับ
ฝากว่า
ฝากเบ็ดให้หน่อย
มึงรีบส่งอุปกรณ์มาด่วนเลยนะ <laughs> โอเคนะครับโปรแกรม <laughs> ขาดตอนนี้อุปกรณ์ไม่พร้อมนะรีบส่งมาด่วนโอเควันนี้ มี FC นะผมอยากเห็นน้าศาลตีกบยางหน่อยอยากให้ตีกบยางสักคลิปนะวันนี้ก็จัดมาครับตามคนขอนะจะเล่นเป็นกบยางนะครับผมโอเคผลงานจะมีมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวติดตามชมกันครับ
Okay.
โอเคสภาพหมายวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับผมหมายสวยนะแต่ก็ ปลาก็ไม่รู้จะกัดหรือเปล่านะ หมายในตำนาน ก็กบยางนะครับผมเป็นของอะไรไม่รู้เนี่ยกบเก็บได้นะ <laughs> กบยางเก็บได้ซะด้วยนะอาวันโด สี่เซน ก็ลองดูครับ เข้าหน้าฝนแล้วเผื่อปลามันจะกัดผิวน้ำนะ ก็เล่นเป็นชุดสปินนะครับผมวันนี้เอาเอ่อ กลับบ้านรอบนี้เอาสปินมานะ
มีเข้าป่าแล้ว
ก็สายเป็น พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็สายหน้าก็สามสิบปอนด์นะคันก็เป็นแปดสิบเจ็ดนะ รอกก็เป็นเบอร์สอง สองพันห้านะครับ รายละเอียดก็จิ้มไปดูใต้คลิปนะ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะก็เลยจำชื่อไม่ค่อยได้ครับ
เด้นี่ตีไกลจริงๆนะเออระหว่างเมื่อจาก
เนี่ยโอ้โหเนี่ยปลาจิบอยู่ใกล้ๆทั้งนั้นเลยนะแต่มันไม่ง่ายนะที่จะกัดปลาหมายนี้นะ เพราะก็มีเด็กๆเข้ามา เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนลูกชายผมกับเพื่อนๆมันก็จะได้มาตกกับตอนพ่อมามั่งผมมามั่งอย่างเงี้ยนะ ไหนๆเดี๋ยวลูกตีดิโอ้โหตีอย่างนั้นชิบหายแล้ว โดนหัวปลาชักตายแล้วมั้ง
บอกว่าตีถึงแน่นอน
อืม
ชักตุ้ม วัวปลาไม่แดกแล้ว
ตีพยายามให้เหยื่อลงน้ำเบาที่สุดลูก
ตูม เบื้องหน้าเป็นฟองเลยถ้าปลาอยู่นี่ปลาเป็นฟอง
อืม ไอหมาน้อยสองตัวเล่นกบกระโดดกันนะ มันตีไล่ปลากัน หมายนี้นะปลาจิบ ถี่มากเลยนะผมปลาค่อนข้างแน่นนะแต่มันก็เคี่ยวนะ เคี่ยวมากๆมันต้องเจอ เขียดแล้วนะกัดครับ เขียดแล้วนะกัดครับ โอ้โหกัดไม่โดน กัดน้ำบานเลยอะ ตัวใหญ่ด้วยนะน่ะ กัดโดนนะโดนแล้วคาย โอ้โห ตัวนี้ไม้เดียวเลย มีนะ จิบข้างตะลิ่งก็มีนะ ปลาเกาะตะลิ่งก็มีนะแต่ไม่กัดครับ กัดตัวเดียวหายไปเลยนะหมายโคตรสวยโคตรน่ากัดแต่ก็ไม่มีปลากัดหรอก เกาะตะลิ่งดู ดูดิงูเลาะตะลิ่งแบบนี้นะโคตรน่าโดนเลยนะ เป็นเมื่อก่อนกัดง่ายๆนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็เด็กๆเริ่มตกปลากันเยอะแล้วนะ มันก็มาตี กวนกันจน ปลาเขี้ยวปลาระแวงกันหมดนะตีเหยื่อลงน้ำมันตูมลงตูมนะ อยู่สิครับตัวแบบนี้ อยู่ครับ สวยๆด้วยนะ ลดคันส่งให้นิดนึงครับกบยางนะกัดมันก็โดนตัวเบ็ดอยู่แล้วนะ เต็มปากเต็มคำครับเอ้ยเอ้ย รอดแห้วครับ ก็ ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะ สี่ขีดน่าจะได้นะสามสี่ขีดประมาณนั้นครับ
Okay.
โอเคสุดยอดรอดแห้ว ทำไม อย่าขาด ไหน
น้ำมันไม่ค่อยลึก
อ๋อ อย่าตีผ่ากอต้นกกสิลูก ต้นปือ
มันเป็น
จี้เบรกไม่แน่นนะดีนะที่ยังวัดติดนะครับ มันหลุดบนฝั่งนะเบ็ดไม่ฝั่งเลย จริงๆอุปกรณ์ชุดนี้มันตั้งใจเอาไว้เล่นแม่น้ำด้วยนะ เล่นแม่น้ำเป็นหลักแต่ปลาแม่น้ำก็ไม่กินสักทีนะ ก็เลยเห็นผลงานแต่ปลาช่อนนะครับ คือแม่น้ำเนี่ยผมจะไม่ไม่ปิดเบรกตึงมากนะ ให้ปลาไปได้ครับ เล่นปลาใหญ่เนี่ยเม็ดเบ็ด ตึงไปเนี่ยคือหลุดนะ ไม่ปากฉีกก็ง้างครับ สองอย่าง เนี่ยน้ำตื้นๆชายนี้น้ำตื้นสุดเลยนะ มีจิบเนียนๆเบาๆนะแต่ไม่ยอมเอาเลยครับ เขาเก่งกันจริงๆ เห็นไล่กับลูกปลาข้างตะลิงนะ เดินมาดูซะหน่อยจะกลับแล้วล่ะ แถวๆนี้ แต่ไม่สนเหยื่อเราเลยเอ้า ไงปลากัดกี่ตัวเหนือปลากัดกี่ตัว
สองตัวครับ
ได้ไหม
ไม่ครับ
แดกอะ
ไม่มีวี่แวว
โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องจบคลิปแล้วนะสรุปแต้มเดียวนะผมก็โดนกัดสองตัวได้ตัวเดียวนะ ก็ ผลงานแต่กบยางเก็บได้นะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ